การบริการสู่ความเป็นเลิศ Service Excellence บทที่สาม ในบทที่สามเราจะพูดถึงเรื่องของการสื่อสารในงานบริการ และบุคลิกภาพที่ดีของผู้ให้บริการกันครับ เรื่องแรกที่จะพูดถึงคือเรื่องของการสื่อสารในงานบริการ ลำดับแรกเราจะพูดถึงเรื่องของความสำคัญของการสื่อสาร ในงานบริการนั้นผู้มารับบริการหรือลูกค้าและเราซึ่งเป็นผู้ให้บริการจำเป็นต้องมีการสื่อสารกันอยู่ตลอดเวลา ซึ่งการสื่อสารที่ดีจะทำให้เราเข้าใจความต้องการ ความคาดหวังหรือปัญหาของลูกค้า ซึ่งจะช่วยให้เราสามารถที่จะตอบสนองความต้องการของลูกค้า หรือสามารถช่วยแก้ปัญหาให้กับลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ดังนั้นการสื่อสารที่ดีและการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพจึงเป็นเรื่องที่สำคัญและจำเป็นอย่างมากในการให้บริการ ต่อมาเราจะมาพูดถึงเรื่องของทำอย่างไรเราจะสามารถสื่อสารให้มีประสิทธิภาพได้ ลองมาดูตัวอย่างของการสื่อสารด้วยการพูดคุยกัน จากงานวิจัยพบว่าแม้ว่าจะเป็นการสื่อสารด้วยการพูดคุย แต่คำพูดที่ใช้ในการสื่อสารกลับส่งผลให้การสื่อสารนั้นประสบความสำเร็จเพียงแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ในขณะที่น้ำเสียงในการพูดคุยกันกลับส่งผลต่อความสำเร็จในการสื่อสารถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และท่าทางการแสดงออกหรือที่เราเรียกว่าภาษากายในการพูดคุยกันนั้น มีผลต่อความเข้าใจในการสื่อสารด้วยการพูดคุยกันถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นในการสื่อสารไม่ว่าจะเป็นด้วยการพูดคุยหรือการเขียนข้อความก็ตาม สิ่งที่จะทำให้ประสบความสำเร็จในการสื่อสารไม่ใช่อยู่ที่เพียงคำพูดหรือข้อความที่เราสื่อสารเท่านั้น แต่ยังมีองค์ประกอบอื่นๆที่จำเป็นในการสื่อสารที่ช่วยช่วยให้เกิดความเข้าใจได้มากยิ่งขึ้น ตามตัวอย่างที่ได้กล่าวไป หัวข้อต่อมาเราจะมาพูดถึงว่าทำไมเราถึงต้องมีการสื่อสารกัน เป้าหมายหรือจุดมุ่งหมายในการสื่อสารจะมีอยู่ด้วยกัน ห้า เรื่องด้วยกันได้แก่ สื่อสารเพื่อให้ทราบข้อมูลหรือข่าวสาร เป็นการส่งข้อมูลหรือข่าวสารที่เราคิดว่ามีประโยชน์หรือจำเป็นสำหรับลูกค้า เพื่อให้ลูกค้าได้รับทราบข้อมูลหรือข่าวสารเหล่านั้น เช่น การประชาสัมพันธ์สาขาของร้านที่กำลังจะเปิดใหม่ให้ลูกค้าได้รับทราบ จุดมุ่งหมายที่สองคือการสื่อสารเพื่อให้ลูกค้าเกิดความเข้าใจ ตัวอย่างเช่น การส่ง วิธีการลงทะเบียนการใช้งานระบบให้กับลูกค้า ได้รับทราบและสามารถที่จะลงทะเบียนด้วยตัวเองได้ จุดมุ่งหมายที่สามในการสื่อสารคือเพื่อให้ลูกค้าเกิดความพึงพอใจ ตัวอย่างเช่น เมื่อเราไปใช้บริการธนาคารหรือร้านอาหารที่จำเป็นจะต้องรอคิว ในบัตรคิวที่เราได้รับจะมีการบอกว่าขณะนี้มีผู้มารอใช้บริการก่อนหน้าเราอยู่กี่คิว ซึ่งจะช่วยให้เรารู้ได้ว่าเราต้องใช้เวลาในการรอคิวมากน้อยเพียงใด จุดมุ่งหมายถัดมาคือการสื่อสารเพื่อลูกค้าตัดสินใจ การสื่อสารในรูปแบบนี้จะเป็นการให้ข้อมูลหรือเป็นการสร้างทางเลือกให้กับลูกค้าเพื่อลูกค้าสามารถตัดสินใจได้ง่ายขึ้น เช่นลูกค้าเข้ามาสั่งไก่ทอด ซึ่งต้องใช้ระยะเวลาในการปรุงประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ผู้ให้บริการที่ดีควรจะแจ้งระยะเวลาที่ลูกค้าจะต้องรอให้ลูกค้าได้รับทราบ เพื่อเป็นข้อมูลให้ลูกค้าตัดสินใจว่าลูกค้าจะรอ หรือเปลี่ยนไปสั่งรายการอาหารชนิดอื่นแทน และจุดมุ่งหมายในการสื่อสารในรูปแบบสุดท้ายคือการสื่อสารเพื่อให้ลูกค้าดำเนินการ เช่น บันไดเลื่อนทางด้านทิศเหนือที่จะขึ้นไปชั้นสองเกิดเหตุขัดข้องไม่สามารถใช้งานได้ เราก็ควรจะต้องสื่อสารให้ลูกค้าได้รับทราบถึงเหตุขัดข้องนั้น และแนะนำว่าลูกค้าสามารถไปใช้ บันไดเลื่อนตรงบริเวณใดแทนได้ ข้อควรระวังในการสื่อสารเพื่อให้ลูกค้าดำเนินการนั้น จะต้องเป็นในเชิงของการสื่อสารอย่างสุภาพ และในเชิงของการขอร้องลูกค้า ไม่ควรจะเป็นการสื่อสารในลักษณะของการออกคำสั่ง ซึ่งอาจจะทำให้ลูกค้าเกิดความไม่พอใจได้ ต่อมาเราจะพูดถึงเรื่องของทักษะที่จำเป็นในการสื่อสาร ทักษะสองเรื่องที่จำเป็นในการสื่อสารสำหรับผู้ให้บริการนั้นก็คือทักษะในการฟังและการพูด ทักษะของการฟังที่ดีประกอบไปด้วย ขณะที่เรากำลังฟังลูกค้าอยู่นั้น เราควรจะหยุดทำสิ่งอื่นๆ ตั้งใจฟังอย่างมีสมาธิ เพื่อเกิดความเข้าใจในการสื่อสารของลูกค้ามากที่สุด ถัดมาคือเรื่องของการสบตาผู้พูดด้วย เพราะแม้ว่าเราจะตั้งใจฟังมากเพียงใดก็ตาม แต่หากไม่มีการสบตากับผู้พูดเลย อาจทำให้ผู้พูดรู้สึกว่าเราไม่ได้กำลังสนใจฟังหรือตั้งใจฟังเขาอยู่ ผู้ฟังที่ดีไม่ควรจะพูดแทรกหรือพูดขัดในขณะที่ผู้พูดกำลังพูดอยู่ หากมีข้อซักถามหรือต้องการอธิบายรายละเอียดเพิ่มเติม ควรหยุดรอจังหวะให้ผู้พูดนั้นพูดจบเสียก่อนแล้วจึงค่อยพูดแทรกขึ้นมา การเป็นผู้ฟังที่ดีนั้นควรจะมีการตอบรับกับผู้พูดเป็นระยะระยะ ในการตอบรับอาจจะใช้เป็นคำพูด เช่น ครับ ค่ะ เห็นด้วยค่ะ เห็นด้วยครับ ใช่ครับ ใช่ค่ะ หรือใช้ภาษากาย เช่น การพยักหน้า การสบตา ในการตอบรับ และสุดท้ายเราควรจะคิดตามในสิ่งที่ผู้พูดสื่อสารกับเรา และควรจะมีการทวนข้อความหรือทวนความเข้าใจของเราที่มีต่อการสื่อสารของผู้พูด เพื่อให้มั่นใจได้ว่าเรา เข้าใจในสิ่งที่ลูกค้ากำลังสื่อสารให้เรา นอกจากเราจะเป็นผู้ฟังที่ดีแล้ว เราควรจะเป็นผู้พูดที่ดีด้วย การพูดที่ดีนั้นประกอบไปด้วย หนึ่ง เราควรจะพูดออกเสียงอย่างชัดเจนและถูกต้อง รวมถึงพูดชัดถ้อยชัดคำ ไม่พูดกำกวม ไม่พูดพึมพำอยู่ในลำคอ เสียงที่ใช้ในการพูดคุยนั้นควรจะดังพอประมาณ ไม่เบาจนเกินไป และก็ไม่ควรจะดังจนเกินไป จนเหมือนเรากำลังตะโกนคุยกับลูกค้า การพูดที่ดีควรจะมีจังหวะจะโคนที่ดี คือควรจะมีการพูดและเว้นระยะบ้าง เพื่อให้ลูกค้าหรือผู้ฟังได้คิดตามในสิ่งที่เรากำลังพูดหรือกำลังสื่อสารอยู่ อาจจะมีการใช้น้ำเสียง ที่สูงต่ำหรือเน้นคำเพื่อให้เกิดความน่าสนใจและชวนติดตาม ไม่ควรจะพูดด้วยน้ำเสียงหรือโทนเสียงที่ราบเรียบอยู่ตลอดเวลา หรือที่เรียกว่าโมโนโทน ซึ่งจะทำให้การพูดของเรานั้นฟังดูน่าเบื่อ น้ำเสียงที่เราใช้ในการพูดนั้นควรจะแสดงถึงความเป็นมิตร เพราะหากเราคิดลบหรือมีอคติกับผู้ฟังหรือลูกค้าที่เรากำลังพูดด้วยอยู่นั้น น้ำเสียงจะสามารถที่จะสื่อในสิ่งที่เรากำลังคิดออกไป ในการสื่อสารของเราได้ และลูกค้าหรือผู้ฟังก็จะสามารถรับรู้ถึงความรู้สึกเหล่านั้นได้เช่นเดียวกัน สุดท้ายการเป็นผู้พูดที่ดีคือไม่ควรจะพูดอยู่ฝ่ายเดียว ควรที่จะเปิดโอกาสให้คู่สนทนาหรือลูกค้าได้มีโอกาสที่จะโต้ตอบด้วย และไม่ควรจะพูดมากจนเกินไปจนทำให้ลูกค้าเกิดความ อึดอัด หรือรำคาญได้ นอกจากการพูดและการฟังแล้ว ท่าทางการแสดงออกหรือที่เราเรียกว่าภาษากายนั้นก็มีผลต่อการสื่อสารเช่นเดียวกันด้วย ภาษากายเป็นการสื่อสารโดยที่อาจจะไม่ได้ใช้คำพูดหรือข้อความสื่อสารออกมา แต่เป็นการแสดงออกทางร่างกาย ด้วยการเคลื่อนไหว อวัยวะร่างกายหรือการแสดงออกทางสีหน้า ดังนั้นหากเราฝึกสังเกต และพยายามตีความภาษากายของผู้ที่กำลังสื่อสารกับเรานั้นจะช่วยให้เราสร้างความเข้าใจและรับรู้ถึงความรู้สึกของผู้ที่เรากำลังสื่อสารด้วยได้เป็นอย่างดี ซึ่งก็จะช่วยให้เราได้รับรู้ถึงความรู้สึกหรือความต้องการของลูกค้า โดยที่ลูกค้าอาจจะไม่ได้พูดออกมาหรือสื่อสารออกมาโดยตรงก็ได้ ตัวอย่างเช่นขณะที่กำลังนั่งประชุมกันอยู่ ลูกค้านั่งกอดอกและมีอาการตัวสั่น นั่นอาจจะเป็นภาษากายที่ลูกค้าแสดงออกมาว่ารู้สึกว่าอุณหภูมิในห้องเย็นจนเกินไป เราก็อาจจะไปปรับอุณหภูมิของห้องให้สูงขึ้นโดยที่ลูกค้าไม่จำเป็นจะต้องร้องขอก็ได้ ตัวอย่างภาษากายที่แสดงออก การกอดอก อาจจะเป็นภาษากายที่ลูกค้ากำลังแสดงออกว่ารู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยและต้องการที่จะปกป้องหรือป้องกันตัวเองจึงกอดอก การเกาศีรษะ เป็นการแสดงออกภาษากายที่แสดงถึงความไม่แน่ใจหรือจำเรื่องนั้นๆไม่ได้ การนั่งไขว่ห้าง อาจจะเป็นการแสดงออกถึง การต้องการที่จะปิดกั้น ต้องการความเป็นส่วนตัวหรือสุดถูกลุกล้ำมากจนเกินไป หรืออีกนัยยะหนึ่งอาจจะเป็นการแสดงถึงความผ่อนคลาย ในขณะที่ลูกค้ากำลังนั่งอยู่ ลูกค้าจึงนั่งไขว่ห้างด้วยความเคยชิน ดังนั้นเราอาจจะต้องสังเกตว่าลูกค้ากำลังอยู่ในอารมณ์ลักษณะใด การใช้มือลูบคาง เป็นการแสดงออกทางภาษากายที่แสดงว่ากำลังครุ่นคิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่ หรือกำลังใช้ความคิดอยู่ การกรอกตาไปมาในขณะที่กำลังสื่อสารอยู่ เป็นภาษากายที่แสดงว่ากำลังคิดในเรื่องนั้นอยู่หรือยังไม่แน่ใจหรือยังไม่ปักใจเชื่อในเรื่องนั้นเสียทีเดียว จึงใช้ความคิดพิจารณาในเรื่องที่กำลังได้รับฟังอยู่ การเลิกคิ้ว เป็นการแสดงออกถึง ความประหลาดใจหรือตกใจในสิ่งที่ได้ยิน การเม้มริมฝีปากอาจแสดงออกถึงกำลังอยู่ในภาวะที่เครียดหรือกำลังครุ่นคิดในเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่ได้ การขมวดคิ้วนั่นแสดงว่ากำลังรู้สึกไม่พึงพอใจ โกรธหรือกำลังสับสนอยู่ การสอดสายสายตามองไปมาในบริเวณรอบๆเป็นภาษากายที่แสดงถึงว่าอยู่ในอาการประหม่าหรือต้องการความช่วยเหลือจากใครสักคนหนึ่ง เมื่อเราเห็นลูกค้าแสดงออกในลักษณะนี้เราสามารถที่จะเข้าไปให้ความช่วยเหลือ หรือสอบถามความต้องการของลูกค้าได้ เพื่อลูกค้าคลายความกังวลใจลงได้ ข้อควรระวังเกี่ยวกับภาษากายที่อยากจะฝากไว้กับผู้ให้บริการทุกท่านก็คือ เราพยายามที่จะฝึกสังเกตและแปลความในภาษากายที่ลูกค้าแสดงออกมา ในขณะเดียวกันลูกค้าก็สามารถที่จะรับรู้ถึงภาษากายหรือการแสดงออกของเรา ที่สะท้อนออกมาทางอารมณ์ความรู้สึกทัศนคติของเราที่มีต่อลูกค้าได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นการสื่อสารการแสดงออกทางภาษากายของผู้ให้บริการที่ดีนั้น ควรจะระมัดระวังทั้งการใช้คำพูดการแสดงออกกิริยาท่าทางภาษากายที่แสดงออกให้ลูกค้าได้เห็นอยู่ตลอดเวลา